สวัสดีค่ะ สวยได้ไม่ยากมาทักทายกับสาวๆเป็นการทำคลิป how to นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ how to ก็แอบหายไปสักเล็กน้อยนะคะ ก็เลยจะมาแต่งหน้าให้สาวๆได้คลายคิดถึงกันลงไปบ้างนะคะ ด้วยการแต่งหน้าลุคนี้เลยการแต่งหน้าโทนสีทอง เพราะว่าการแต่งหน้าโทนสีทองนะคะอ้อมเชื่อได้เลยว่าเป็นการแต่งหน้าที่สาวๆทุกสีผิวสามารถแต่งได้แล้วรอดสวยกันทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะต้องเริ่มต้นจากการที่จะต้องแต่งหน้าโทนสีทองเนี่ยเราต้องรู้จักกันก่อนว่าสีทองนั้นมีโทนอะไรบ้างแล้วก็สีทองโทนไหนเหมาะกับ undertone สีผิวอย่างเรานะคะ ถ้าเราสาวอยากรู้ว่าการแต่งหน้าลุคนี้จะเป็นอย่างไร และถ้าคุณมี undertone แบบไหนควรจะเลือกสีทองในรูปแบบไหนชมได้ในคลิปวิดีโอนี้ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสาวๆสิ่งแรกที่เราต้องรู้ในการแต่งหน้าโทนสีทองนี่ก็คือเราจะเลือกสีทองแบบไหนเพราะว่าสีทองผมมีเยอะมากคุณพระฉันจะใช้สีทองเบอร์ไหนดีนะคะวันนี้พี่อ้อมเลือกมาสี palette ที่พี่อ้อมมีแล้วก็เป็นสีทองที่พี่อ้อมชอบแล้วก็เลือกใช้ในโอกาสที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเริ่มจะมี Too Faced Chocolate Bar Palette นะคะ Urban Decay Tartelette in Bloom แล้วก็ Lolette Pearl นะคะ เราจะแบ่งแยก undertone สีผิวของเราเป็น2 undertone นั่นคือ undertone ชมพูกับ undertone เหลืองนะคะ ใครยังไม่รู้ว่าตัวเอง undertone อะไรนะคะพลิกดูข้อมือของตัวเองค่ะ ถ้าใครนะคะเส้นเลือดเป็นสีเขียวแบบพี่อ้อมนะคะนั่นคือคุณ undertone สีเหลือง แต่ถ้าใครเป็นสีอื่นที่แตกต่างจากสีเขียวไปนะคะอาจจะเป็นสีม่วงนั่นคือคุณ undertone สีชมพูนะคะ undertone สีเหลืองเหมือนพี่นะคะก็แต่งโทนทองมันจะมี ทองเก่ากับทองใหม่น้องนึกถึงทองคำเส้นทองคำนะคะเราใส่ทองเก่ากับทองใหม่สีทองใหม่ก็จะแจ่มหน่อยสีทองเก่าก็จะหม่นๆหน่อยนะคะยกตัวอย่างทองเก่าสีทองเก่านั่นก็คือนี่ จาก Too Faced เห็นไหมคะว่าเขาจะเป็นทองสีหม่นๆแต่ถ้าเป็นทองใหม่เดี๋ยวให้ดูทองใหม่ ทองใหม่จะเป็นเหมือน Tartelette in Bloom เห็นไหมคะสีนี้ ทองเขาจะเป็นสีใหม่ๆสีแจ่มๆนะคะถ้าจะให้ดูชัดๆ palette นี้ชัด แต่สีนี้ก็เป็นนี่เห็นไหม ทองแจ่มๆนะคะหรือใครอาจจะพูดเป็นว่าทองโทน กับอุ่นโทนร้อนก็ได้นะคะแต่ที่ชอบทองที่สุดนั่นก็คือจากโลแลกนะคะแต่เขาหมดแล้วแหละเนี่ยค่ะสีนี้ มันหมดแล้วว่า อันนี้ก็เป็นทองใหม่ที่แบบสวยมากแต่สีเขาใกล้เคียงกับ เจ้า Tartelette in Bloom นะทดแทนกันได้ถ้าใครไม่มีนะคะเรารู้ละว่าเราเป็นทอง undertone เหลืองหรือชมพูนะคะเรามาแต่งกันพี่อ้อมเป็นเหลืองใช่ไหมคะพี่อ้อมก็จะใช้ทองใหม่นั่นคือทองสีแจ่มๆพูดกันให้ เข้าใจกันได้ง่ายๆเริ่มต้นการด้วยทา base primer ก่อนนะคะอันนี้เป็น Essence ค่ะ ทาไปก่อนเลย แล้วก็สีทองทองแบบนี้จะบอกว่า แต่งได้ทุกสีผิวนะคะอยู่ที่ว่าเลือกสีทองให้มันเหมาะกับสีผิวของเราแค่นั้นเองง่ายๆ พี่อ้อมจะหยิบสีทองจาก Tartelette in Bloom มานะคะ พี่อ้อมจะใช้แปรงหัวแน่นๆ เราจะแต่งสีไหนให้เด่นก็ฟาดสีนั้นไปก่อนเราจะได้รู้ว่าเด่นพอใจหรือยังแล้วค่อยใส่สีอื่นมากลบถ้าเราใส่สีอื่นไปก่อนแล้วค่อยมาใส่สีที่เราต้องการจะเด่นมันจะควบคุมยากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานใช้เวลานี้จะง่ายกว่านะจ๊ะมาเลยค่ะสีทองพระเอกของเรานะคะ ฟาดไปเลยค่ะ ใครมีเบส เนื้อครีมสีทองก็ใช้ก่อนได้นะคะ จะให้สีทองของเราเนี่ยชัดขึ้นอีก ต่อไปพี่อ้อมจะเพิ่มความพ็อปของสีทองของเราให้เด่นขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะด้วยเจ้า Urban Decay Palette นี้ที่พี่อ้อมมีนะคะกับสีทองตัวนี้ทองฮันนี่พี่อ้อมจะทาพ็อปไปบริเวณกลางตานะคะ เขาก็จะเป็น สีทองที่สว่างอยู่บริเวณกลางตาของเรา ต่อไปเรามาแต่งโคนขนตาด้านล่างกันดีกว่านะคะพี่อ้อมกลับมาที่ชาร์ตตัวนี้พี่อ้อมจะใช้สี น้ำตาล ทาลงไปที่โคนขนตาด้านล่างค่ะ หัวเล็กๆจิ๋วๆกับสีทอง ที่เราทา ตาด้านบน ลงตาล่างกัน ใช้แปรงสะอาดๆกับสี ขาวสุดเลย เก็บความสะอาดบริเวณท้องคิ้วใช้แปรงคัดเบ้าเล็กๆของเรานะคะกับสีน้ำตาลตัวนี้ น้ำตาลอ่อนๆนะคะ คัดเบ้านิดนึง ต่อไปนะคะดัดขนตากันดีกว่าชูเอมูรา กรีดอายไลเนอร์กันดีกว่านะคะสาวๆอายไลเนอร์ของเราในวันนี้จากโซยว่าสีดำนะคะเขียน tight line ด้วยนะคะ ทั้งบนและล่างเลย มาสคาร่าของเราในวันนี้นะคะคู่หูดูโอตัวเดิมเลยค่ะนั่นคือจาก Maybelline 2สิ่งนี้นะคะเมื่อได้ฐานขนตาแบบนี้แล้วเราก็ต้องมาติดขนตาปลอมกันนะคะเพื่อที่จะให้ดวงตาของเรานั้นสวยชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้พี่อ้อมใช้ สำหรับวันนี้พี่อ้อมใช้ขนตาหน้าสั้นหลังยาวนะคะจากแบรนด์ Super Mom สำหรับการปัดแก้มนะคะในการแต่งหน้าโทนสีทองทองอะไรแบบนี้พี่อ้อมก็อยากจะแนะนำเป็นโทนสีส้มสีน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นสีโทนร้อนเขาก็เหมาะไปในโทนเดียวกันนะคะจาก Estee Lauder นะคะปัดทุกสีรวมกันเลย ยิ้มสักหน่อยนะคะเพื่อให้ มีโหนกแก้มรับ <laughs> แล้วก็การ contour ของเรานะคะพี่อ้อมใช้เจ้า Tarte นี่แหละกับสี น้ำตาลอมเทาสีนี้นะคะ contour สำหรับลิปสติกที่พี่อ้อมจะทาวันนี้นะคะทุกครั้งที่พี่อ้อมแต่งหน้าโทนทองทองพี่อ้อมจะชอบทาลิปสติกสีแดงสดๆนะคะให้แบบ fresh fresh กันไปเลยนะคะแล้วก็สีแดงสดๆที่พี่อ้อมมีนั่นคือจาก MAC ค่ะสี Ready Danger แดงสดทะลุมิติเลยนะคะทากันเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าโทนสีทองที่สามารถแต่งง่ายแต่งได้ไม่ยากแต่งตามได้ทุกคนกันแน่นอนนะคะแต่งหน้าเป็น everyday look ก็ได้หรือว่าจะแต่งลุคนี้นะคะออกงานสวยๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะพี่อ้อมก็เลือกเครื่องประดับเป็นต่างหูสีทองเล็กๆแบบนี้แล้วก็เป็นนาฬิกาสีทองนะคะถ้าใครอยากใส่อ cเซสซอรี่อื่นๆก็สามารถใส่กันได้นะคะในอะไรแบบง่ายๆแบบนี้เห็นไหมล่ะว่าสามารถแต่งได้จริงๆนะคะก็ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อ้อมด้วยนะคะแล้วครั้งต่อไปพี่อ้อมจะมีคลิปการแต่งหน้าอะไรมาฝากอีกก็ต้องรอนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ